วันนี้ฟ้าจะมาพูดเรื่องของหนี้ค่ะ เพราะว่ามีหลายคนนะคะถามฟ้ามาว่าถ้ามีหนี้แล้วเขาจะต้องคิดยังไง หรือว่าจะต้องดูแลระดับพลังงานยังไง ให้เราสามารถแก้หนี้ได้ ทีนี้ก่อนจะไปพูดเรื่องหนี้อะค่ะ จริงๆหนี้ก็คือเรื่องของระดับพลังงาน หรือว่าเรื่องของเงินถูกไหมคะ เวลาที่เรามีหนี้อะค่ะ มันจะมี2จุดที่เราโฟกัส 1คือหนี้2เราต้องการเงินมาใช้หนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เรามีหนี้อะค่ะ คือการที่เราไม่ได้โฟกัสหนี้ค่ะทุกคน คือการที่เราย้ายจุดโฟกัส หรือว่าพลังงานของเราทั้งหมดอะไปที่การหาเงิน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เงินเรามีอะเราจะสามารถใช้หนี้ได้ แล้วมันมีจุดหนึ่ง นอกจากการที่เราไปโฟกัสวิธีการหาเงินแล้วนะคะ มันจะมีจุดหนึ่งค่ะทุกคนที่ฟ้าว่าเป็นจุดสำคัญ เวลาที่เราเป็นหนี้อะค่ะ เรากลัวที่สุดคืออะไร ธนาคารเขาจะต้องโทรมาใช่ปะ ว่าแบบอันนี้ประสบการณ์ฟ้าโดยตรงเลย ฟ้าเคยเป็นหนี้บัตรเครดิตแบบเยอะมาก สมัยเพิ่งเรียนจบใหม่ๆ ช่วงนั้นฟ้าทำธุรกิจกับเพื่อน แล้วแบบด้วยความที่เราเป็นหมอใช่ปะ เขาก็จะให้บัตรเครดิตเราเยอะมาก ตอนนั้นฟ้ามีบัตรเครดิตทั้งหมด13ใบ แล้วเต็มทุกใบขนาดแบบ จ่ายขั้นต่ำของทุกใบนะ เหยียบแสนนะ เยอะมาก ไม่รู้ว่าชีวิตช่วงนั้นผ่านมาได้ยังไง และสิ่งที่เรากลัวที่สุดคืออะไรรู้ไหม คือการที่ธนาคารอะโทรมาว่าแบบ ถึงเวลาแล้วนะคะ หรือธนาคารมาตาม หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้ไหมว่า step แรกของการที่เราแบบ ใช้หนี้ได้คืออะไร ถ้าหนี้เล็กๆไม่เป็นไร บางคนเป็นหนี้หลักแบบ10ล้านหลาย10ล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือการยอมรับ คือการยอมรับ การยอมรับเหมือนเป็นการซีโรลาก ฟ้าจะทำให้ทุกคนเข้าใจนะ ถ้าวันเนี้ยคุณอยู่ตรงนี้ใช่ไหม และนี่คือธนาคารใช่ไหม เรากับธนาคารอะอยู่กันคนละฝั่ง เรากลัวธนาคาร เราอะกลัวธนาคาร เราหนีธนาคาร เราไม่รับโทรศัพท์ แสดงว่าเราอยู่กันคนละฝั่งใช่ไหม เพราะเรามองว่าเราอะ เป็นผู้ติดหนี้ แล้วธนาคารอะเป็นผู้ทวงหนี้ เราจะแยกจากกัน เหมือนเราแยกจากธรรมชาติ ทุกวันนี้ที่เราเหนื่อยเพราะว่าเราคิดว่าเราอยู่ตัวคนเดียว ทั้งๆที่จริงๆแล้วเราสามารถดึงพลังงานธรรมชาติ เพราะเราอะคือธรรมชาติมาใช้เพื่อบูสต์พลังงานของตัวเราเองได้ อันนี้เป็นเรื่องของ energy healing ซึ่งเดี๋ยวฟ้าจะเล่าให้ทุกคนฟังต่อๆไป และเราก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองด้วยค่ะ ทีนี้เราอะกลัวธนาคาร เพราะเราคิดว่าเราอะเป็นผู้ติดหนี้ และธนาคารเป็นผู้ทวงหนี้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามหนีธนาคาร แล้วก็ไปเครียดเรื่องหนี้แทนที่จะไปโฟกัสเรื่องของการหาเงิน พอเมื่อไหร่ที่คุณเทพลังงานไปที่การหาเงิน เมื่อเงินเยอะขึ้นอ่ะหนี้เราจะน้อยลง แต่ถ้าเราโฟกัสที่หนี้อะค่ะหนี้มันเท่าเดิม แล้วระดับพลังงานเราไม่เปลี่ยน พอพลังงานเราไม่เปลี่ยนเราแก้หนี้ไม่ได้จำนวนมันลดลงไม่ได้ เหมือนเราอยู่ในห้องมืดๆอะค่ะ การที่เราพยายามที่จะแก้หนี้แล้วอยู่กับคำว่าหนี้ว่าหนี้มันมีแบบยอดเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นไปเท่าไหร่แล้ว มันเหมือนการที่เราอะ เดินในความมืดอะแล้วก็เดินแบบวนอยู่อย่างนั้นนะคะ แต่การที่เราเริ่มแก้ปัญหาคือการที่เราอะเดินไปเปิดไฟ อันเนี้ยคือการที่เราเทพลังงานไปที่การหารายได้ เพราะเมื่อเงินเยอะขึ้นทุกคนหนี้จะน้อยลงเอง ทีนี้กลับมาที่การยอมรับค่ะ ฟ้าถึงบอกว่าทำไมการยอมรับอ่ะมันถึงเป็นจุดที่สำคัญมาก การยอมรับคือการที่คุณเดินไปหาธนาคาร แล้วพูดกับเขาตรงๆว่าไม่ไหว เหมือนเวลาคุณไปธนาคารแล้วคุณต่อรองประนอมหนี้อ่ะ ตอนนี้ไม่ไหวจริงๆ ไม่ได้คิดจะหนี ไม่ได้คิดจะหนีเลย แต่ไม่ไหวจริงๆ ประนอมได้ไหม ลดดอกได้ไหม เมื่อนั้นน่ะมันคือการที่คุณนะคะ เป็นฝั่งเดียวกัน แล้วแบบเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนคนสองคนที่สมัครสมานสามัคคีกันแล้วพยายามที่จะลดหนี้ก้อนนี้อ่ะ ทุกคนเข้าใจป่ะไหม บางทีอ่ะเราแบกทุกอย่างเอาไว้แล้วรู้สึกว่าโลกใบนี้มันหนักมากเลยอ่ะ บางทีการที่คนบอกว่าปล่อยวางมันอาจจะแบบ แค่การ ไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะ คือตอนนี้ใช้ให้เท่านี้ไม่ไหวแล้วจริงๆมาธนาคารเรามานั่งคุยกันว่าไหวตรงไหน คุณรู้สึกไหมว่าแบบทุกอย่างมันเบาลง บางทีโลกอ่ะเขากำลังบีบคุณอ่ะเพื่อให้คุณอ่ะวางบางสิ่งบางอย่างลง เมื่อวันที่คุณเดินไปที่ธนาคารแล้วบอกไม่ไหวแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้คิดจะหนีไปไหน แต่เรามาช่วยกัน เมื่อนั้นอ่ะ มันจะไปต่อได้ ทุกอย่างที่เราคิดว่าเราแบกเอาไว้อ่ะมันจะเบาลง จากการที่แบบคนเป็นสองฝั่งอ่ะ มันจะกลายเป็นคนคนเดียวกันเราคือทีมเดียวกันที่แบบเราพยายามจะแก้หนี้ก้อนเนี้ยไปด้วยกัน แล้วทุกอย่างมันเบาลง เพราะฉะนั้นอันเนี้ยฟ้าว่ามันเป็นจุดสำคัญ ถ้าวันเนี้ยค่ะไม่ว่าจะมีหนี้มากมายขนาดไหนอะค่ะ ฟ้ารู้สึกว่ามันค่อยๆคลี่คลายออกไปได้ มันค่อยๆคลี่คลายไปได้แต่อย่างแรกคือลองยอมรับตัวเองก่อน ลองยอมรับตัวเองก่อนคุยกับเขาตรงๆคุณเชื่อไหมธนาคารน่ะไม่ได้อยากให้คุณเป็นอะไรเลย เขาไม่ได้อยากได้ชีวิตคุณด้วยเขาอยากได้เงินจากคุณ เขาอยากได้เงินจากคุณ เขาอยากให้คุณปลอดภัยเพื่อหาเงินมาคืนเขา เขาไม่ได้อยากได้ชีวิตคุณ เพราะฉะนั้นน่ะ เอาพลังงานทั้งหมดนะคะ กลับมาฮีลใจตัวเองก่อน ยิ่งมันจะต้องมีเรื่องที่เราต้องทำเยอะอะค่ะ ใจเราต้องแข็งแรงก่อน ฮีลใจตัวเองก่อน แล้วไปโฟกัสที่การหารายได้ ซึ่งการหารายได้เนี่ยมันจะเป็นเชิงของการแบบธุรกิจหรืออะไรก็ว่าไป เมื่อรายได้เราเยอะขึ้นนะคะ รายได้ตรงนั้นจะทำให้หนี้เราน้อยลง เอง แต่ถ้าติดหนี้อ่ะใช้ ไม่ว่าจะน้อยจะมาก ใช้เขาในความรู้สึกของฟ้านะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ มันไม่ได้เป็นเรื่องของเงิน แต่มันเป็นเรื่องของระดับพลังงานในตัวเรา ถ้าเราหยวนกับเรื่องเล็กๆอะค่ะ ไม่เป็นไรหรอก เท่านี้เราก็ไม่ใช้หรอก จริงๆเงินก้อนนี้มันไม่ได้ทำให้เขารวยขึ้นนะ แต่มันทำให้เราอะไม่เคารพตัวเอง เมื่อวันที่เราเคารพตัวเองอะเมื่อวันที่เราทำได้ ถ้าวันนี้คุณเป็นหนี้10ล้าน 20ล้าน 30ล้าน แล้วคุณสามารถทำทุกวิถีทางเพื่อใช้หนี้ได้ มันไม่ได้เกี่ยวกับเงินนะคะ มันเกี่ยวกับพลังงานในตัวคุณ คุณจะเชื่อว่าคุณน่ะทำได้ทุกอย่าง และในวันที่คุณน่ะ เป็นหนี้30ล้านน่ะ ไม่ใช่ทุกคนมีโอกาสเป็นหนี้30ล้าน มันจะต้องเป็นลักษณะของวอลลุ่มขนาดใหญ่ หรือว่า เป็นเรื่องของธุรกิจเพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าคุณเป็นหนี้30ล้านได้ คุณสร้างได้มากกว่านั้น ขอแค่ใจคุณน่ะเคารพตัวเอง เพราะถ้ามันผ่านไปแล้ว คุณก็ทำ100ล้านได้ คุณทำหลายร้อยล้านก็ได้ คุณทำพันล้านก็ได้ เพราะใจคุณไปได้ แต่ในวันที่แบบเป็นหนี้อ่ะ แล้วรู้สึกว่าแบบไม่อยากใช้หนี้ เพราะคิดว่าทำไม่ได้ คุณลองสังเกตใจคุณนะ ใจคุณอ่ะบอกว่าคุณทำไม่ได้ คุณอาจจะรอดจากการไม่ใช้หนี้10ล้านอ่ะ แต่การที่เราจะทำอะไรใหญ่กว่านั้นอ่ะ มันยากมาก เพราะว่าเราติดกำแพงของตัวเราเอง เพราะฉะนั้นวันนี้อะค่ะ ฟ้าสนับสนุนให้ทุกคนอ่ะ ใช้หนี้ ตอนนั้นฟ้าก็ไม่รู้ว่าฟ้าผ่านมาได้ยังไงเหมือนกัน คือตังก็แบบแทบไม่ค่อยมีเลยอ่ะ เพิ่งเรียนจบแล้วก็ตัดสินใจตอนนั้นแบบกำลังแบบเลือดร้อนอ่ะ แต่เพราะว่าผ่านตรงนั้นมา ฟ้าก็เลยเข้าใจในเรื่องของการจัดการ เรื่องของเงิน เรื่องของระดับพลังงาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ไม่ว่าตอนนี้สถานการณ์จะแย่ขนาดไหน ให้กลับมาที่ตัวเราเอง ลองเปลี่ยนจุดโฟกัสจากการโฟกัสที่นี่อะค่ะ มาโฟกัสที่การหารายได้ เปลี่ยนจากการวนอยู่ในความมืด แล้วเราก็แบบค่อยๆเดินไปเปิดไฟ เปลี่ยนจากการแบบ กลัวธนาคาร เป็นแบบเดินไปหาเขายอมรับในสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่ แล้วค่อยๆแก้แก้ทีละนิดอะค่ะ แล้ววันหนึ่งอะเราจะเอาชนะใจตัวเราเอง ระดับพลังงานเราจะสูงขึ้น ในวันนั้นอะมันเป็นหนี้ของคนของตัวเราในวันนั้น แต่เราในวันนี้คือเราจะค่อยๆเติบโตขึ้นจากการที่เราอะพยายามแก้ปัญหาแล้วก็จัดการตัวเราค่ะ